งอและเจอยายตามดู งอและอยากรู้เด่นดวงดี และเมื่อเจอยายตามดูอยากรู้เด่นดวงดีตอบมาที่คำถาม งอนั้นหรือตามที่ไม่ สวัสดีครับคุณยาย
อ่าหวัดดีลูกเออหวัดดี
ไม่ทราบว่าตอนนี้ผมมาถูกที่หรือเปล่าครับยาย ที่นี่ก็เรียกกันว่าบ้านหลวงพระบางใช่ไหมยาย
มันเร็วแต่ก็แกนี้ก็เหยียกันว่าบ้านหลวงพระบาง
แล้วยายนี่คือแม่ของไอเด่นดวงดีใช่ไหม
มันลูกเออแม่นี่คือแม่ของไอเด่นดวงดีแหละ
เรื่องคนไปไหนมันเลวว่าคนแก่ หันโยบานคนเดียวไม่กล้ากลัวโจรนี่หลักปล้นเรื่นเยอะ หันเบียร์ติดลูกล้านเอาไม้หลักปีไม่ผ่านไหนมันเลวอะ
เจอต้านไม่เร็ว
ว่า โรยนะอย่างเบียร์ถือจ้านนะคนแก่นะ หันจ้านแก่กลางจ้านหลักกลางอันก้องเติ้นเยอะ
ไม่กูเสือจ้านหุ่งก้าวเนี่ยเป็ด
อ๋อ เลวกัน
แล้วรู้จักกับเด่นดวงดีกันนะลูก
ก็รู้จักสิยาย และเด่นดวงดีมันกลับมาบ้านหรือเปล่าครับยาย
เด่นดวงดีไม่ได้กลับมาบ้านลูกเออ มันไปโรงเรียนเกือบจ้ามเดือนแล้วไม่รับมาบ้านที่
โอ้นี่แสดงว่ายายยังไม่รู้อะไรใช่ไหมยาย
ปั้นเปลือลูก
ว่าตอนนี้เด่นดวงดีมันถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้ว
ฮะ เด่นดวงดีถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้ว
ก็ใช่นะสิคุณยาย
แล้วถูกไล่ออกไส
นี่มึงดูเสียพูน ลูกมันสร้างความชั่วแต่แม่มันไม่เคยรู้อะ มีหน้าที่ส่งให้ลูกเรียนอย่างเดียวแล้วไม่สืบข่าวว่าลูก ทำชั่วทำเลวได้ถึงขนาดไหนเนี่ย ยายผมจะบอกอะไรให้ยายรู้นะ ว่าเด่นดวงดีลูกของยายเนี่ยมันติดยาบ้า
ฮะ เด่นดวงดีติดยาบ้า
ใช่ มั่วสุมอบายมุขของเสพติด วันนั้นพกยาเสพติดไปโรงเรียนครูไล่ออกจากโรงเรียน พอครูไล่ออกจากโรงเรียนด้วยความแค้นมันจึงย้อนกลับมาฆ่าครูแสนตายไงยาย
ฮะ เด่นดวงดีเหรอ ฆ่าครูแสนตาย
ก็ใช่นะสิคุณยาย
แม่เฮ้ยจ่าที่โลกเด่นดวงดี เออเราใจเธอทำพันนี้อะโลก ไอ้ตับปันนี่อะลูก แม่คิดว่าแม่ไม่มีอะไรส่งง่ายลูกเออ พยายามส่งเสียงให้เธอได้รับการเรียนการศึกษา แล้วใจเธอตึงประพฤติตัวเจนนี่โลกเด่นดวงดีแม่เสียใจลูกเออ
ร้องไห้เสียใจเลยยาย แล้วทำไมตอนแรกยายไม่สั่งไม่สอนลูกของยายซะบ้าง และการที่ผมมาในวันนี้ผมต้องการที่จะพบไก่เด่นดวงดี อันเลย น้องเพลต้องการพบเด่นดวงดีผมต้องการพบไอ้แก้วกัน เออ นี่นี่ในเมืองมาแล้วไม่พบไอ้แก้วคว้าความเค็นไปกับไอ้แก้วว่าเหยียดแหม่มตัวจำในบ้านนี่ไว้ทำไรกูกวัดเฮีย กับกูว่าเลือดพอดีอ่าอันนี้อันนี้วันทำไรนี่นี่นี่ไอ้เรื่องอะไรล่ะนี่กูกวัดเฮีย เหยียดแหม่มโรยแล้วกับกูว่าเลือดพอดีนี่ตั้งต้นไม้หน้าบ้านนี่มันเดี๋ยวว่าทำไรกูกวัดเฮีย โอ้ ร้อยนะตนาเพื่อนมาถึงเดินนอนโอ้แหละนะร้อยนะเหยียดผมนะเหยียดแม่กูก้าวไปยัดไอ้ตายดิโอ้ อะไรไอ้พุ่นเหยียดแม่กูยัดโต๊ะและคูดแล้วบ้า ไม่ดูบ้างเหรอ ยาย
ว่าเพื่อลูก
ในเมื่อผมมาไม่เจอกับเด่นดวงดีทั้งนั้นผมขอฝากด้วยนะยาย
ฝากไรอะลูก
นี่ไงยาย
ฮะ มึงทำไรยายอะลูก
อย่าทำแล้วยายตายโหงสติแก มึงตายโหงก็หมดเรื่องอีแก ในเมื่อกูไม่ได้ฆ่าลูกมึงได้ฆ่ามึงก็ยังดี ก่อนที่กูจะไปกูค้นกระเป๋ามึงมีอะไรบ้าง โอ้ในกระเป๋ามึงนี่มีเงินตั้งหมื่นในใครให้มึงหรือว่าอีแก อโหเสียกูด้วยกูลาก่อนไปอะพุน ได้เรื่องแล้วเหยียดแหม่มตรองครบแล้วปล่อยน้องแปรไป เหลือเดินหน้าเหยียดแหม
อ๋อหน้าสงสารยายชรา ก็แล้วนี่ชีวาขาด อละน่าสงสารยายจะราชีวะอากาศวิญญาณธาตุออกจากร่าง งอแล้วนี่ลงกลางคัน บุญเคยนำยายเคยทำสิ่งที่ดีเมื่อสิ้นชีวีดวงวิญญาณ และจะได้ผ่านสวรรค์ แต่คนสร้างกรรมทำชั่วจะต้องตกนรกพลัน คงสักวันแม่นแท้ งอแล้วนี่อย่างแน่นอน คนทำดีเมื่อดับดินสิ้นชีวีเลือกความดีเงาเอ็น และนี่ไว้เป็นงานอุศร จะตั้งสากรอบใหญ่ดน ขณะนี้ไว้บนเรื่องนอนแล้วจะยกยอนเด่นดวงดี งอแล้วนี่ขึ้นที่ไพรงอแล้วจะยกยอนเด่นดวงดี งอแล้วนี้ขึ้นที่ไพร